สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับบทเรียนปอตรีปีสี่บทเรียนสุดท้ายนะฮะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นบทเรียนระดับปริญญาโทนะครับ แล้วก็ปริญญาเอกนะครับ ปริญญาโทก็จะมีเนื้อหาสักสักหน่อยหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าการหาคำตอบ การค้นคว้าวิจัยอะไรเงี้ยซึ่ง มันก็คล้ายๆกับการเรียนปริญญาโทนะฮะ คือผมพยายามออกแบบให้มันสอดคล้องกับระบบมากที่สุดนะครับ ในระบบปริญญาตรีเนี่ยเราจะได้เรียนเรื่องของระบบหรือว่าสิ่งอื่นๆที่จำเป็นที่มีอยู่ในเขาเรียกว่า มีอยู่ในตลาดอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่า ในระดับปริญญาโทเนี่ยสิ่งที่เราต้องเรียนคือ หนึ่ง การช่างสังเกตนะฮะ สอง การทดลอง สาม การค้นคว้าหาคำตอบด้วยตัวเองนะฮะ แล้วก็การสรุปปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ผมก็จะมีตัวอย่างมาทำให้ดู แล้วก็ที่ผ่านมาประสบการณ์ของผมนั้นเป็นยังไง ผมก็จะเอามาเผยแพร่ให้ฟัง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาของสรุปสาระสำคัญการเทรดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็มันเป็นเนื้อหาสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการ สำหรับระดับปริญญาตรีนะครับ ก็วันนี้ก็เลยจะมาสรุปให้ฟังว่าอะไรฮะที่สำคัญบ้าง ในการเทรดนะฮะที่ผมกล่าวถึงที่ผ่านมานะครับ ก็สำหรับปริญญาตรีปีสี่นะครับ ก็เรามาดูเรื่องของ mindset นะครับจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้พูดถึง mindset ซะทีเดียวนะฮะ แต่พูดถึงเรื่องของ การจัดการเงินทุน ซึ่งจริงๆแล้วตัวเนี้ยมันไปเกี่ยวกับ mindset โดยตรง เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่เรามี mindset ดีนั้นเป็นเพราะว่าเราไม่กลัว การที่เราไม่กลัวแสดงว่าเราต้องทำสิ่งที่ถูกต้องนะฮะ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานทั่วไปที่ เขาเรียกว่าเป็นหลักสำคัญในการเทรดนะฮะ จะต้องยึดถือหลักพวกนี้ไว้นะฮะ อันแรกเลยก็คืออย่าลงทุนในเงินที่ คุณเสียไม่ได้ มันหมายความว่าไงฮะ มันหมายความว่าคุณเอาเงินเขาคนอื่นเข้ามาแล้วคุณเอามาเทรด ปรากฏว่ามันเสียไม่ได้ พอมันเสียไม่ได้มันเกิดอะไรนะฮะ ก็ผมก็จะบอกว่ามันเกิดความกังวลนะฮะว่าเราต้องกำไรเท่านั้น ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ใช่แฟกต์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการเทรดเนี่ยมันออกได้สองแบบฮะ คือขาดทุนนะฮะ แล้วก็กำไร เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเราต้องกำไรเท่านั้น เรากำลังทำสิ่งที่มันไม่แน่นอน ให้มันแน่นอนขึ้นมา ผลที่ตามมาก็คือขาดทุนฮะ พอขาดทุนปุ๊บ มันไม่ใช่เงินเรานะครับ เราจะต้องนำส่งทุกเดือน เราจะต้องนำเสนอทุกเดือน การเทรด forex เนี่ย ถ้าต้องมานั่งเผชิญกับภาวะเหตุแบบนี้นะฮะ ก็ทำให้เทรดได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ การที่เราเทรดได้ไม่ดีนะฮะ บางครั้งมันไม่ได้มีปัญหามาจากระบบเทรดนะครับ แต่มันมีปัญหามาจาก mindset ที่ผิด ยกตัวอย่างเรื่องของการยืมเงินมานี่แหละครับ การยืมเงินมา การ ไปกู้มาการที่อยากจะรวยแล้วก็เลยเอาเงินกู้มาโปะอะไรเงี้ยคือลักษณะแบบเนี้ยใช่ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับการเทรดนะครับที่ทำให้เกิดปัญหาภายหลังได้นะครับ ก็ตัวเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของความเชื่อมโยงของ mindset กับวิธีการนั่นเองนะครับ อันต่อไปนะครับที่เราจะพูดถึงก็คือ risk reward นะฮะตัวนี้เนี่ย risk reward เนี่ยผมมีภาพให้ด้วยนะฮะก็ risk reward เนี่ยปกติแล้ว เวลาเราเทรดนะฮะสำหรับ risk reward คนอื่นเนี่ยจะไม่ได้แนะนำเหมือนผมนะฮะก็คือเขาจะมีแนวทางแตกต่างไป เขาจะบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยเออขอไปเขาจะบอกว่าการกำหนด risk reward เนี่ยอย่างน้อยต้องหนึ่งต่อสอง ของผมเนี่ยกำหนดไว้หนึ่งต่อหนึ่งนั่นก็คือ คุณไม่ควรจะต่ำกว่านี้ฮะเพราะว่านี่มันต่ำสุดแล้ว มันจะหนึ่งต่อสองก็ได้หนึ่งต่อสามก็ได้ เพราะว่าเราไม่สามารถกำหนดได้ฮะการกำหนด risk reward ได้นั้นเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าเรื่องของอนาคต เรื่องของกราฟ เพราะว่าช่องทางแต่ละช่องช่องราคาแต่ละช่อง นั้นไม่ได้เคลื่อนไหวเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้เคลื่อนไหวในระดับที่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นการเทรดของที่ใช้ risk reward เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำอยู่เสมอก็คือ การทำความเข้าใจฮะว่า risk reward ของเรานั้นเท่ากับเท่าไหร่ แล้วตีกรอบออกมามันเท่ากับเท่าไหร่นะฮะ แล้วอย่างน้อยควรเท่ากับเท่าไหร่ มันหมายความว่าการตั้งหนึ่งต่อหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยจะทำให้เรารอดในระยะยาวได้นะ แต่ว่าบางจังหวะเราก็อาจจะต้องต้องการหนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อห้า หนึ่งต่อสี่ก็ ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งมันไม่ควรจะ fix ตายตัวนะครับสำหรับการกำหนด risk reward นะครับ ในตัวอย่างผมก็พยายามยกตัวอย่างกราฟจริงๆนะครับว่าสถานการณ์เนี่ยบางครั้งเราไม่รู้เลยนะฮะว่าตรงเนี้ยถ้าเราตั้ง risk ตรงเนี้ยมันเท่ากับเท่าไหร่ แล้ว reward เท่านี้มันเท่ากับเท่าไหร่ ขออย่างเดียวนะครับ อย่าให้มันน้อยหนึ่งกว่าน้อยกว่าหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ในหัวข้อถัดไปนะครับ หัวข้อนี้ก็มีความสำคัญเหมือนกัน ผม เรียกว่าหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่สำคัญที่สุด หัวข้อหนึ่งนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการคุมความเสี่ยงเนี่ยไม่ให้กำหนดไม่ให้มันเกินกำหนดเนี่ยนะฮะ เราจะต้องคุมมาตั้งแต่ position เลย ผมเคยพูดไว้นะ จริงๆแล้วน่าจะเมื่อวานด้วยซ้ำนะฮะ ว่าถ้าเราจะคุมความเสี่ยง เราต้องคุมมาตั้งแต่ระดับออเดอร์ฮะ ในหนึ่ง order trade เนี่ยไม่ควรจะมีความเสี่ยงเกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สองเปอร์เซ็นต์ ของการเทรดนั่นหมายความว่าทั้งพอร์ตของเราเนี่ยครับเสี่ยง สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือเสี่ยงได้ ห้าสิบ ครั้ง คนอะไรมันจะซวยขาดทุนติดๆกันได้ถึง ห้าสิบ ครั้งนะ อันนี้ก็ต้องฝากไปคิดนะครับสำหรับการคุมความเสี่ยงนะครับ อีกอย่างหนึ่งสำหรับการคุมความเสี่ยงนะครับ ก็คือถ้าหากเราคุมไม่อยู่เราไม่ใส่ stop loss นะฮะ ปัญหาของมันมันจะเป็นปัญหามากกว่าเพียงออเดอร์เดียว มันจะกลายเป็นออเดอร์นั้นสร้างปัญหา จากทั้งหมดทั้งมวลก็คือ ปัญหาเกี่ยวกับการเทรดที่เกิดขึ้นจากระยะทางที่ผิดพลาดเนี่ยแล้วเราไม่ cut loss แล้วเราอมไว้เนี่ยนะฮะ สิ่งที่ตามมาคือการขาดทุนจำนวนมหาศาล เพราะฉะนั้นนะครับการคุมความเสี่ยงนะคือการตั้ง stop loss นะฮะแล้วก็กำหนดไว้ในระดับที่เหมาะสม เช่น สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำได้นะครับ เสร็จแล้วเราจะมาคุมความเสี่ยงอย่างอื่น เพราะว่าถ้าเราคุมตัวการเทรดได้เราก็จะคุมระบบได้ฮะเพราะว่าในการเทรดนี้เป็นองค์ประกอบย่อยของระบบเทรดนะครับ ขณะที่พอร์ตของเราจะไม่แตกนะครับ ถ้าระบบเทรดของเราได้คุมความเสี่ยงไว้ดีนะครับ เราก็จะเห็นว่าการคุมความเสี่ยงเนี่ยมันสัมพันธ์กันตั้งแต่การส่งออเดอร์ เสร็จแล้วมาดูเรื่องของระบบเทรด เสร็จแล้วมาดูเรื่องของเงินในบอทในพอร์ตนะอันนี้ก็จะเป็นการลำดับความสำคัญ นะครับ อันต่อไปนะครับก็เป็นอันสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของ leverage นะครับ อันนี้จริงๆก็เป็นเรื่องของการคุมความเสี่ยงอยู่นะครับ เพราะว่าการคุมความเสี่ยงเนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับจำนวนล็อตโดยตรง ทีนี้พอมันเกี่ยวข้องกับจำนวนล็อตแล้วสิ่งที่เราใช้ในการคุมความเสี่ยงคือ leverage นะครับ ถ้าเราใช้ leverage ต่ำ margin หรือเงินวางประกันเนี่ยจะสูง พอเงินวางประกันมันสูงนะครับ เงินวางประกันของเราสูง มันทำให้เราส่งล็อตได้น้อยลง พอเราส่งล็อตน้อยลง เราก็เสี่ยงน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการกำหนดล็อตหรือว่าการกำหนด leverage เนี่ยครับจะช่วยผลในระยะยาวมากกว่านะครับ มากกว่าคนที่ไม่คุมเลยแล้วก็ส่งล็อตมหาศาลนะครับ การเทรดสวนทางครั้งเดียวก็ทำให้ล้างพอร์ตได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าการตั้งระบบให้มันได้เปรียบนั่นเองนะครับ ก็ยังไงก็ต้องกลับมาทบทวนเรื่องของ leverage นะครับ เพราะว่ามันมีความสำคัญนะครับ ผมได้แนะนำ leverage ในบทความนี้นะครับหนึ่งต่อสิบ หนึ่งต่อห้าสิบ ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอดีนะครับ แต่ว่าเทรดเดอร์บ้านเราเนี่ย ก็ใช้ตั้งแต่หนึ่งต่อร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนะครับ ไปจนถึง สามพัน ก็มีนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นปัญหานะครับในการควบคุมตัวเอง เพราะว่าเราเนี่ยเห็นว่า มันยังสามารถส่งได้ มันยังสามารถ มีมี room เพิ่มสำหรับการวิเคราะห์เพิ่มอะไรได้ ซึ่งมันทำให้การทำแบบเนี้ยทำให้เราประมาทนะครับในการที่จะส่งล็อตขนาดใหญ่ มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ง่าย เพราะฉะนั้นดีที่สุดอย่าตั้งตนให้อยู่ในความประมาทก็คือไม่ทำดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็น สามสี่ อย่างที่ผม เน้นให้ความสำคัญนะครับสำหรับการเทรดนะครับสำหรับบทต่อไปนะครับก็อาจจะมีเนื้อหายากขึ้นเป็นลำดับนะครับ แต่ว่าผมก็พยายามจะอธิบายให้ง่ายนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมเรามาตลอดนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ